ก็รู้สึกชอบ สวยถูกใจ
อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับรีโมทกับน้องปอนะครับมาส่งรถนะครับ เป็น Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้มาตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยลูกค้ามารอ นี่ดูบรรยากาศการตรวจรถส่งมอบรถนะครับ เตรียมไว้รับเลิกนะครับไว้แม่ยานางให้รถเฮงๆปังๆไปเลย แล้ว
สวัสดีครับวันนี้เป็นอยู่กับพี่ปรางทิพย์นะครับเป็นลูกค้านะครับที่จองเข้ามาก็คือเปิดศักราชใหม่เลย
ใช่ค่ะ
รับปีใหม่เลยนะครับผมวันที่หนึ่งเลยนะฮะวันนี้มารับรถ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะครับผมวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ก็รู้สึกชอบ สวยถูกใจ
ถูกใจเนาะสีมงคลด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูแลเรื่องอ่าการลดเลขทะเบียนให้ด้วยเป็นเลขมงคลได้เลยนะพี่เนาะ
เออถูกใจค่ะ สีมงคล ได้ค่ะเออเลขมงคลขอเลขเป็นเลขมงคล
ครับผม
เออเออ
นี่ครับน้องปอดูแลดีไหมครับ
โอ้ยสุดยอดเลยมีอะไรมีอะไรติดต่อน้องปอ
สุดยอดเลย
น้องปอให้บริการดีมาก
ครับผมได้เลยครับ
เขามีอะไรก็ติดต่อน้องปอ น้องปอเขาก็ให้ความรู้ให้อะไร
ได้
ถูกใจอ่ะ
ได้ครับ <laughs>
ดูจ้ะ ได้เลยครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ
นี่
ครับ